ครับสวัสดียามแลงครับพี่น้อง สวัสดีครับ หาโมงหกโมงครับ นี่ครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับเบิ่งเลยครับ ว่ามันสร้างครับพี่น้องเบิ่งเลยครับทั้งใหญ่ทั้งยาวปานรถไฟครับ ครับ ลูกโตที่สองครับ แข้งขาดีเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับ รับประกันขาทกขาถอนครับสิบห้ามือครับเบิ่งพี่น้องใหญ่ยาวครับ ครับ เต้านมดีเครื่องดำปื้อๆนะครับได้เครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้องมึงเลยกด ถ่ายบานเบิ่งเติงเลยครับถ่ายบานเลยดิครับนี่ครับ ถ่ายบ่แหลมดีครับถ่ายบานดีดีครับเบิ่งเลย ถ่ายเต็มพื้นเลยดีดีครับ พวกหางใหญ่หางกับยาวลากดินไปแล้วครับ ครับ อยากยอมแสงเนี่ยทางนี้นะ บุญร้อนผมเบิ่งทางนี้ ครับ ได้เงี้ยได้ยาวครับพี่น้องใส่ถ่ายบรรยากาศยามแลงสดๆครับ นี่ครับ เปิดราคาไว้ลดลงมาอีกครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ พร้อมส่งส่งให้ฟรีทางอีสานด้วยครับนี่ว่าแม่ตัวแบบนี้ครับเบิ่งเลยครับ ไปทับเอาไหมครับพี่น้องแยกลูกไปลูกภูครับ ลูกเขาเจ้าเอาไปเป็นพอพันธุ์ครับลูกให้ลูกดีครับ แดงใจไว้ครับ เม็ดสีมันดีครับ งามเบิ่งเลยครับ หนาก็ดีครับ หนาดีหูดีหนางามหนาล้อเลยครับหนาโหนกนุ่นเลยครับ นี่ ครับเยี่ยมตัวดีครับ เต็มพื้นเลยครับเบิ่งเลย หนาเอาไปเลี้ยงไปเจ็บครับเป็นแม่ปองแม่พันธุ์เรียกพอใส่เอาเลยครับมักตัวใด ครับ ข้าวเดียวครับ ของเขาก็ว่าขึ้นแล้วล่ะครับให้เป็นรุ่นเอาไปจับอาการเอาครับ เบิ่งมันขึ้นราคาก็ใส่ไปเลยครับเป็นหนางามครับ จมูกดีครับบ่มีเสีกบ่มีแวงเด้อครับ บ่สีกบ่หยังงามครับ นั่นแหละ ดี เขาบ่ทอกันครับเขายาวข้างหนึ่ง สันข้างหนึ่งนะครับบ่แวงนะครับ คือเรื่องน้ำเตน้ำยางน้ำล่างย้อนโอนต้นครับ นั่นแหละเบิ้ง นี่แหละครับได้โค้งสร้างครับพี่น้อง ไง นี่เอามาปล่อยใส่กันเลยครับปล่อยเลยผมปล่อยเลยมาหอดกันเลย บ่ไปยังกับสำบายปวดหูเที่ยง สองหมื่นหนึ่งพันครับ โทรเลยครับ เลยโทรก่อนได้ก่อนครับ ไกลไกลส่งให้ฟรีทั่วอีสานเฮานี่ครับ ครับ เบิ่งแล้วครับ มันงามครับ นี่ ปล่อยไปนี่เลยครับฟักเพื่อนนี่นี่ รอดตาย ขาจักนี่ แม่กับลูก เล็บขูออกว่าเราทั้งคูหน้าคูหลัง โอ้ย แต่บ่ออกมาก็บ่เหลือล่ะผมว่าจะได้เกี่ยวเขา นอนส้มแล้วนอน เปียกขี้แล้ว นี่เบิ่งกันครับพี่น้องคนไทยเบิ่งกันครับ ใต้น้ำรางมันเลยครับเบิ่ง หนังหนาทรายใหญ่อยู่นี่ครับเบือเรื่องย้อนอ่อนทนนี่ดีเบิ่งกกขามันครับ ต้องกกผ่ากกตาลครับพี่น้องเบิ่ง นมดีครับ นมซีบ่มีติ่ง หวานบ่มีแหละเดี๋ยวเบิ่ง ครับ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เครื่องนี่มันก็มีน้ำเมียกเอาเลยดิครับแม่นว่ามันขึ้นแล้วล่ะมันจะขึ้นแล้วคือเจ้าของเก่าเขาเจ้าว่าแหละ ว่ามันขึ้นแล้วรอจังหวะดีๆครับมันได้คักๆเสียงใส่มันจังว่าพลาดครับ เรียกพอใส่เอาเลย มักลูกแม่ใส่ตัวแม่เลยครับใส่แยกเพียนเลยใส่ของนอกเลยครับ แต่มันผมเจ็บไว้เดี๋ยวผมใส่ของนอกแล้วล่ะ เอาออกฟอร์ดมาใส่ มีใส่ดีเบียน้ำมันก็ได้ให้ลูกดีอยู่หนังหนาดีครับ นั่นละ ซีไว้ก็มีเด้ครับน้ำเชื่อซีไว้ก็มีแต่อยาก อยากแพงจังน้อยอยู่แต่ว่าก็ได้คือกันละครับ ผมไปซื้อเองกันไปซื้อเอง ก็ได้ราคาส่งอยู่ราคาถืออยู่ ก็คันให้หมอมาใส่แห่เขาฟันหนักโพดครับ ผมแลนเดาเองเลยน้ำเชื่อกันผมสิใส่ครับ นั่นละ นี่ ผมว่ามันได้นะครับ ลำใหญ่ลำยาวดีความสูงนี่ร้อยห้าสิบบวกไปห้าร้อยห้าสิบห้าด้วยครับ นี่ ได้เลยครับว่าได้ใหญ่ได้ยาวครับ อ่าเป็นแนวบางขั้น ผมว่ามันได้อยู่นะว่าแม่อยากลูกมันจะได้เร็วก็ซื้อว่าหน่อยครับผม เอาว่าหน่อยไปย่ำได้จะได้ทับมันแล้วก็ได้ จะสีใหญ่จะสีหยัง เอาแม่งเสียไปไว้เลยมันจังว่าเสียเวลาครับ เนี่ย เห็นอ้วนมากขายเนี่ยก็ได้หาเบาครับ ขายเนี่ยก็เกินเนี่ยครับ เป็นใหญ่ปานนี้ ใหญ่มากอ้วนมากบ่รู้ล่ะครับ หกเจ็ดร้อยโล ครับ เนี่ยบ่ต้องห่วงเลยกับใหญ่ปานนี้ครับ นั่นล่ะ นี่มันไปนอนละถ้า พาลูกไปนอนนอนนอน มันยืนโดนบ่ได้มันเจ็บเจ็บขาเจ็บเล็บ ได้ไล่โลขึ้นที่ว่าหั่นก่อนผมสิถ่ายคลิปเลยมันสินอน เบิ่งแล้วก็ได้ ง่ายก็ได้เกี่ยวเขาดอก เดือนกว่า สิได้เกี่ยวอยู่มั้งเดือนสองเดือนครับ นั่นแหละ เบิ่งคักๆให้พี่น้องเบิ่งคักๆครับเบิ่งคักๆก่อนตัดสินใจครับก่อนพิจารณา นี่ผมว่ามันได้นั่นน่ะกินหญ้าดีกันงัวแม่เนี่ยเบิ่งเลยครับเล็มหญ้า ผมก็ว่าได้อยู่งัวใหญ่เล็มหญ้าดีกินหญ้าดีตัวจังหนึ่งมันบ่เล็มดี มันกินหญ้าดีเบิ่งเบิ่งล่ะ กินดีก็ยังอีแม่ดำที่ผมขายไปกับลูกเนาะ เล็มหญ้าปิดๆคือกันเบิ่งนะปากใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ เบิ่งคักๆครับผมสิถ่ายเบิ่งคักๆยามมีเวลาครับ สิว่างัวบ่กินหญ้า มันเป็นหยังสิบ่กินหญ้ามันสิกินหยังบ่กินหญ้า มีให้มันกินบ่คันมันบ่กินบ่ได้ใหญ่ปานนี้ดอก แต่ฮอดเรื่องลูกหนึ่งลูกสองดอกงัวน่ะอยู่บ่ได้ดอกคันบ่กินน่ะ ครับ ถ้าคนอดได้บ่พอสองมื้อสามมื้อบ่ <laughs> ก็ เล่นไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นั่นละบางเงาผมบ่นี่ครับแดดส่องพอดีครับหาโมงกว่า ท้ายรอบค่ำครับนี่ ถ้าให้พี่น้องเห็นก็ครับเห็น บรรยากาศนะครับนี่บางเงาอยู่ละ บางเงาบางแดด นี่เล็บเล็บดีครับเล็บดีเลยเด้อครับข้างหลังก็เลยงามครับเบิ่งเลยครับ ข้างหน้าก็ดี บ่มีสีบ่มีเพิ่งครับ โอ้ผมมักก็ถ่ายมันนี่แล้วครับถ่ายมันบานดีว่าว่าแม่นี่นะ มันบ่แหลมปิ้นเลียดคือบางตัวบางตัวมันจะเป็นถ่ายเริ่มแหลม นั่นแหละ สองหมื่นเอ็ดครับเนี่ยคุ้มแสนคุ้มครับนี่ ขึ้น ขึ้นคักขึ้นแล้วเด้อพี่น้องขึ้นนี่ลีเด้อเบิ่งเบิ่งสิไทยเบิ่งคักบนน้ำมาเล่ห่านหางแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นั่นเห็นบ่ นั่นน้ำมาเล่มันห่านหางแล้วนะ นั่นเห็นบ่ น้ำมาเล่ย่อยแล้วครับเบิ่ง นั่นแหละ เอาไปทับเอาเลยพี่น้องเบิ่งจังหวะดีๆใส่เลยบ่เสียเวลานี่ละผมว่า ใส่เลย นั่นแท้ก็มันมีพอพันธุ์อยากโค้มตัวก็ยังคักหลายน้ำเชี่ยหลายๆนั่นน่ะ นำเข้าไปโลด อืมบ่พลาดหรอก นี่แหละแต่มักใส่หลอดก็ดี ใส่หลอดมันก็สิเป็นเลียดร้อยว่าซั่นเขาว่าเลียดพันว่าซั่น เป็นโค้มตัวมันก็สิเป็น ลูกผสมมาจักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าได้คือกันล่ะบางตัวก็ดีก็เลียดร้อยไปละครับ อยู่กับตัวมันให้ลูกดีพอดีครับ นี่ครับ เรียกเอา พอได้แม่ได้ก็ได้ ครับ เอาพี่น้อง เอาละเก้านาทีครับอ่าครับก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ